บนถนนที่ยาวไกล
กลับเข้าสู่เบรกที่2ครับรายการลุยขอบสนามกับพี่ชาวครับอยู่กันตรงนี้นะครับเรื่องราวข่าวสาร
มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวัน
ของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับทางช่องเคเบิลช
ส่องออกมา
anel 37 HD ส่งกันมานะครับทุกเวทีนะครับการท่องเที่ยววัฒนธรรมฟุตบอลรากหญ้านะครับกีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับอยากจะนำเสนอนะครับในช่วงนี้นะครับกับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนนะครับในเบรกแรกนะครับมีพิธีเปิดมีกลุ่มสมาชิกที่มาจากหลายๆจังหวัดนะครับในส่วนของรองเอ็กนะครับท่านก็ได้พูดถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับก็มีการจ้างนะครับคนพิการเป็นพนักงานเหมือนกันนะครับนั่งพูดคุยกับนายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกกันครับ ที่ฟุตบอลกำลังแข่งขันกันอยู่นะครับเราจะคุยกันขอบสนามกันนิดนึงนะครับกับทางด้านนายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับและรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับ
ปีที่แล้วเราได้รับการจ้างงานจากบริษัทต่างๆได้รับการฝึกอาชีพมาตรา35จากโลตัสจาก BSA แล้วก็จาก PT นะครับจำนวนรวมๆ500 คน นะฮะทีนี้ส่วนหนึ่งสำคัญที่สุดคือ สมาคมคนพิการภาคตะวันออกนอกจากเราจ้างงานแล้วเรายังส่งเสริมกีฬาด้วยวันนี้เราเอากีฬามาเป็นตัวเชื่อมระหว่างคนปกติกับคนพิการให้ มีการทำงานร่วมกันโดยใช้กีฬาเป็นตัวนำนะ โดยเริ่มที่การจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล เพื่อการ
คือคนที่เล่นเป็นคนปกติ
ใช่
แต่ว่าหน่วยงานที่ดำเนินการเป็นคนพิการ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการร่วมกันทำงาน
ร่วม
ใช่ครับ
ระหว่างคนปกติกับคนพิการ
ดึงทั้งหมดให้เข้ามาทำงานร่วมกันประสานการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับได้จ้างคนพิการมาทำงานด้วยประมาณ5คนครับซึ่งเราก็ดูแลกันนะครับแม้กระทั่งไม่ใช่ว่าแค่ ให้มาทำงานเรายังดูแลถึงที่พักอาศัยนะครับ เราไปช่วยกันสร้างบ้านให้กับคนพิการในจังหวัดสระแก้วเราปีหนึ่งก็เยอะอยู่ครับเยอะเดี๋ยวก็ในจำนวนที่ พอมากพอสมควรแล้วเราจะขยายไปเรื่อยๆผมมาทีแรกผมเห็นผมยังตกใจว่าโอ้โหทำงานได้เยี่ยมมากนะครับตัวผมเองก็เป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสระแก้วอยู่สระแก้ว FC อยู่นะครับก็ภูมิใจครับเห็นทำว่าก็ขอให้จัดกิจกรรมนี้ต่อเนื่องไปครับปีนี้เราไม่ได้ทราบรายละเอียดลึกๆนะฮะ ถ้าแจ้งมาก่อนมากเราจะ ให้เราช่วยแบบไหนได้ดีกว่าครับ
ครับ
เรายินดีครับยินดีนะครับที่จะให้จัดกิจกรรมหรือว่าอะไรฮะที่จะร่วมด้วยนะครับครับผมปีนี้ก็ขอติดไว้ก่อน <laughs> ครับ
สุดท้ายเลยใจพี่ณรงค์นะครับได้อวยพรปีใหม่ให้กับผู้พิการนะครับแล้วก็คนที่สู้ชีวิตเคียงข้างพวกเรามาตลอดเวลาครับพี่
ครับก็ขออวยพรปีใหม่นะครับให้คนพิการไทยทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่าไปย่อท้อกับชีวิตแล้วก็คิดซะว่าเราเกิดมาแล้วชีวิตต้องสู้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ให้เต็มศักยภาพความเป็นมนุษย์นะครับท้ายที่สุดก็คือขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 ทุกๆคนครับ
ท่านรองครับอยากให้อวยพรให้กับชาวนักกีฬานิดนึงนะครับเพราะว่าสุขภาพแข็งแรงเพราะกีฬาครับ
ก็ขอให้นักกีฬาที่มาร่วมแข่งขันในวันนี้แล้วก็ตลอดจนทุกท่านนะครับ ที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องกีฬานะครับขอให้มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงนะครับ มี กิจหน้าที่การงานที่ดีนะครับและปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทุกท่านครับ
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมนะครับให้คนพิการได้มีอาชีพนะครับดีกว่านั่งนอนอยู่กับบ้านนะครับคุณผู้ชมครับการแข่งขันฟุตบอลในวันนี้นะครับเสร็จสิ้นกันในช่วงเย็นนะครับก็ได้แชมป์ดิวิชั่น 2 ได้แชมป์ดิวิชั่น 1 ใครเป็นใครอย่างไรนะครับไปติดตามที่เราเก็บภาพมาฝากแฟนๆครับ
ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับผมที่ทำให้กลุ่มอาวุโสได้เข้ามามีส่วนร่วม ทั้งในจังหวัดแล้วก็กลุ่มอาวุโส อยู่ในภูมิภาคใกล้เคียงแล้วก็พวกพี่ๆที่กรุงเทพแล้วก็ขอขอบคุณ ทีม วีไอพี คลองหาดครับผม
ครับผมก็ขอบคุณที่มาร่วมงานการกุศลด้วยกันนะครับขอบคุณที่มาสร้างสีสันนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ดาวซันโวนะครับ อันดับต่อไปครับนักเตะยอดเยี่ยมนะครับเล่นอยู่ในทีม วีไอพี คลองหาดนะครับสวมเสื้อหมายเลข 16เรียน
การกุศล รายการดีๆแบบนี้นะครับให้พี่น้องชาวสระแก้วของเราได้เล่นนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ครับ
นะครับขอบคุณที่มาสร้างสีสันและขอบคุณที่มาร่วมงานการกุศลสำหรับครั้งนี้นะครับก็ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
อันดับต่อไปครับรองชนะเลิศนะครับ VIP ตาพญา
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทวีรยุทธ์เย็นตะคูครับสโมสร VIP ตาพระยาครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ชวลิตดำดอนและก็ทีมงานชมรมคนพิการครับที่ให้เกียรติทีม VIP ตาพระยามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้โอ้รู้สึกดีใจรู้สึกเป็นเกียรติและครั้งต่อไป ก็ถ้าพี่เชาให้โอกาสก็ จะเอาแชมป์ครับจะเอาแชมป์ครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันมาร่วมงานการกุศลในการครั้งนี้นะครับโอกาสหน้าก็ขอให้ท่านร่วมกับเราอีกนะครับหวังว่าในครั้งหน้าท่านจะร่วมกับเราและขอให้ทุกท่านมีความสุขเจริญเจริญครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตขอบคุณพี่เชานะครับขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่าน วันนี้นะครับทีมงานคลองหาดของพวกเรานะครับได้มีกิจกรรมดีๆนะครับได้มีส่วนร่วม กับพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วกับพี่น้องขออนุญาตนะสมาคมคนพิการนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับอยากให้เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วของพวกเรานะครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ชายแดนเบื้องบูรพาแห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสระแก้วของพวกเรานะครับยินดีมากนะครับวันนี้ พวกเราได้แชมป์เพราะพวกเราเตรียมตัวมาดีครับใช่ไหมครับ <laughs> นะครับอีกครั้งหนึ่งครับพี่เชาครับวันนี้ หลายครั้งนะครับที่ผมได้มีโอกาสพาทีมงานมาร่วมงานกับพี่เชานะครับกับทีมงานจัดการแข่งขันลูกหนังติดล้อนะครับ ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้พวกเราประสบความสำเร็จครับคลองหาดครับชัยโยชัยโยชัยโย
ขอขอบคุณนักเตะทั้ง 6 ทีมนะครับขอบคุณคณะผู้ตัดสินคณะกรรมการจัดงานตลอดจนนะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทางสมาคมคนพิการภาคตะวันออกรู้สึกดีใจนะครับและรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของพวกท่านที่ท่านได้มา ร่วมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลในครั้งนี้ นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ จงประสบความสำเร็จในชีวิตและขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขเดินทางกลับบ้านโดย ปลอดภัยและโดยสวัสดิภาพสิ่งของทั้งหมดที่ได้วันนี้ทางชมรมคนพิการ ทางการเคลื่อนไหวจังหวัดสระแก้วจะนำไปมอบให้ถึงมือคนพิการและก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอปิดการแข่งขันณบัดนี้ครับ
สุดท้ายเลยนะครับนายณรงค์ไปวันเสาร์นะครับนายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับประธานอำนวยการแข่งขันก็ได้กล่าวปิดการแข่งขันและก็พบกันใหม่นะครับในช่วงเดือนมีนาคมที่จังหวัดชลบุรีนะครับในวันนั้นครับมีกลุ่มศิลปินมาร่วมกิจกรรมด้วยเตะฟุตบอลการกุศลนะครับนั่นก็คือพีทองพูนนะครับ เราจะล่ำลาด้วยเพลงของเขาเลยนะครับก็คือเพลง Pick Up มือ8นะครับนี่คือศิลปินที่เคยโด่งดังนะครับเป็นชาวจังหวัดสระแก้วด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับในวันถัดไปกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
สงสารคุณหมอ พยาบาลหน่วยงานทั้งหลาย อดใจเอาไว้ โควิดหายอายสิไปหา ขอให้มีความสุขและสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ รถเก่าขันเป็นเจ้าบ่สนก็ให้รู้ตอนอย่าให้หักอายเปิ้น สิไปขอกับพ่อกระเทิน สิไปขอกับพ่อกระเทินย้อนว่างอเงินอายนี้มีบ่พอ คันบ่สนคนขับ ปิกอัพคันเก่าสมซอสิเลิกแก่มันแก่ปอ สิเลิกแก่มันแก่ปอเอารถนั่นนอมาปลูกพังสะระแหน่เอารถนั่นนอมาปลูกพังสะระแหน่ รถเก่ากันเป็นเจ้าบ่สนก็ให้รู้ตอนอย่าให้หักอายเปิ้นสิไปขอกับบอกกระเทิน สิไปขอกับพ่อกระเทินย้อนว่างอเงินอายนี้มีบ่พอ คันบ่สนคนขับ ปิกอัพคันเก่าสมซอสิเลิกแก่มันแก่ปอ สิเลิกแก่มันแก่ปอเอารถนั่นนอมาปลูกพังสะระแหน่เอารถนั่นนอมาปลูกพังสะระแหน่
เข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ